สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ ครูก็กำลังจะสอนในเรื่องของภูมิศาสตร์ของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ สำหรับตอนนี้เราอยู่ที่ทวีปเอเชียนะคะ ในส่วนของประเทศไทยตรงนี้นั่นเองนะคะ ใครจำประเทศไทยได้ไหมเอ่ย อ่า ซึ่งทวีปอเมริกาเหนือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ อเมริกาเหนือกัน โลกทั้งใบอยู่ในมือเรานะคะตอนนี้ ซึ่งเราก็จะผ่าน ยุโรปนะคะ ทวีปแอฟริกา และมาที่ ในโซนของทวีปอเมริกาเหนือ ซึ่งแผ่นดินตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ติดกับทวีปอเมริกาใต้นั่นเองนะคะ ลักษณะของทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยก็จะมีรูปร่างคล้ายกับสามเหลี่ยมหัวกลับนะคะ โดยที่ตำแหน่งที่ตั้งนะคะ อยู่ทางซีกโลกเหนือนะคะ ขนาดของทวีปนี้ก็คือเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของโลก รองจากทวีปเอเชียและทวีปแอฟริกาเลยนะคะ อ่าดูนะ ทวีปนี้ก็จะโอบล้อมไปด้วย ทะเลนะคะ ทิศเหนือเนี่ย อันนี้คือมหาสมุทรอาร์กติกนะคะ ตรงบริเวณของทะเลโบฟอร์ตนั่นเอง ส่วนทางทิศ ตะวันตกนะคะ ก็จะอยู่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ทิศตะวันออกจะติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก และทิศใต้นะคะ ก็จะติดกับทวีปอเมริกาใต้นะคะ จุดที่อยู่ใต้ที่สุดก็คือประเทศปานามานั่นเอง ค่ะ สำหรับเมื่อกี้นะคะ เราได้ไปดูทวีปอเมริกาเหนือใน Google Earth แล้วนะคะ มาเรามาทำความรู้จักกับ บุคคลคนนี้กันบ้างนะคะ บุคคลคนนี้เนี่ยชื่อว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะคะ คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยมีความสำคัญกับทวีปอเมริกาเหนือยังไง เขาเป็นคนที่เป็นนักเดินเรือชาวอิตาลีที่เป็นผู้ค้นพบหมู่เกาะเวสต์อินดีสนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าดินแดนส่วนนี้เป็นเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของทวีปเอเชีย ต่อมาในคศหนึ่งสี่เก้าเก้าเนี่ย อเมริโกเวสปุชชีนะคะ เป็นชาวอิตาเลียน ก็ได้เดินทางมาที่ดินแดนที่เป็นทวีปทวีปใหม่แห่งนี้ และเขาเนี่ยก็ได้บอกว่า มันไม่ใช่ดินแดน ออของทวีปเอเชียนะ แต่ว่ามันคือทวีปใหม่นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการให้เกียรติกับเขาเนี่ย ชาวยุโรปจึงตั้งชื่อใหม่นี้ว่าอเมริกานั่นเองนะคะ แล้วก็เชื่อว่ามี มนุษย์เนี่ย อาศัยตั้งถิ่นฐานอยู่นานแล้ว โดยอพยพจาก ไซบีเรียผ่านช่องแคบแบริ่งนะคะ ซึ่งช่องแคบแบริ่งเนี่ยก็คือเป็นจุดที่ทวีปอเมริกาเหนือจะอยู่ติดกับทวีปเอเชียนะคะ แล้วก็มีร่องรอยของอารยธรรม ก็คืออารยธรรมของชาวมายาในเม็กซิโก และโกเตมาลา แล้วก็อารยธรรมของชาวอินคาในเปรูนะคะ มาชูปิกชู เป็นต้น เอ่อ แผนที่ของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ อันนี้คือแสดงให้เห็นถึงรัฐและประเทศต่างๆนั่นเอง ก็ประเทศหลักๆที่เราควรรู้จักเลยก็คือแคนาดา สหรัฐอเมริกา และเม็กซิโกนะคะ อ่า ที่ตั้งอาณาเขตนะคะของทวีปทวีปนี้เนี่ยทิศทิศเหนือนะคะ ตรงจุดที่อยู่เหนือสุดเลยที่เป็นส่วนของเกาะก็คือแหลมมอริสเจซับนะคะ แหลมมอริสเจซับตรงนี้อยู่ในโซนของเกาะกรีนแลนด์ แล้วก็ส่วนของแผ่นดินก็คือปลายคาบสมุทรบูเทียนะคะ ในประเทศแคนาดา ปลายคาบสมุทรบูเทีย ต่อมาทางตอนใต้นะคะ ก็คือจะอยู่ตรงปลายคาบสมุทรอาชัวโรของประเทศปานามา แล้วก็อยู่ติดกับทวีปอเมริกาใต้ด้วย ทิศตะวันออกนะคะ ส่วนของเกาะก็คือแหลมนอร์ดอสทันดิเกน ตรงเกาะกรีนแลนด์นะคะ อยู่ในโซนของเกาะกรีนแลนด์ อ่ะ ด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ส่วนของแผ่นดินก็คือ Baffin Harbor ในประเทศแคนาดาเช่นเดียวกัน ก็คือตรงนี้ แล้วก็จุดที่อยู่ตะวันตกนะคะ ก็คือเกาะแอตตูของสหรัฐอเมริกา ซึ่งในแผนที่ตรงนี้เราก็จะไม่เห็นนะคะ ส่วนของแผ่นดินเนี่ย เป็นปลายแหลมที่ยื่นออกมาก็คือแหลม Prince of Wales ในประเทศสหรัฐอเมริกา รัฐ阿拉สกานั่นเอง การแบ่งภูมิภาคของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ก็จะแบ่งตามสภาพสังคมและวัฒนวัฒนธรรมนะคะ ก็จะมีเสียงของปากกานิดนึงนะคะ ต้องขอโทษนักเรียนด้วย อ่า ตามสภาพสังคมและวัฒนธรรมนะคะ โดยที่จะใช้แม่น้ำเป็นตัวแบ่งนะคะ ก็คือแม่น้ำรีโอแกน จะเป็นแม่น้ำที่อยู่ตรงนี้ ทางตอนเหนือของแม่น้ำรีโอแกนก็คือโซนประเทศนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นกลุ่มของแองโกลอเมริกา แองโกลอเมริกาเนี่ยก็คือจะเป็นแคนาดาแล้วก็สหสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะสืบเชื้อสายมาจากชาวอังกฤษ แล้วก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางราชการซะส่วนใหญ่ แล้วก็กลุ่มลาตินอเมริกานะคะ ลาตินอเมริกาเนี่ยก็จะแบ่งย่อยออกเป็นอีกสอง สองเขต สองเขตด้วยกัน ให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือ เอ่อ ทางตอนใต้ของแม่น้ำริโอแกนก็คือตรงนี้นะคะ ก็ตั้งแต่ประเทศเม็กซิโกลงมาถึงปานามา นี่ก็จะเรียกว่ากลุ่มลาตินอเมริกา แล้วก็หมู่แกะเวหมู่เกาะเวสต์อินดีสนะคะ หรือว่าหมู่เกาะทะเลแคริบเบียน มีประเทศคิวบา จาเมกา นะคะ เฮติ เอ่อ รัฐโดมินิกัน เปอร์โตริโก เป็นต้น ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหมู่เกาะเวสต์อินดีส อยู่ในโซนของทะเลแคริบเบียน นะคะ แล้วก็กลุ่มลาตินอเมริกาเนี่ยก็จะสืบเชื้อสายมาจากชาวสเปนนั่นเอง นะคะ ภาษาที่ใช้ก็คือภาษาสเปนเช่นเดียวกัน ต่อมาก็คือในเรื่องของลักษณะทางกายภาพที่เป็นภูมิประเทศนะคะ แบ่งออกเป็นสี่เขต ภูมิประเทศแบ่งออกเป็นสี่เขตเนี่ย ในเขตแรกนะคะ ก็จะเป็นเขตเทือกเขาสูงภาคตะวันตก เทือกเขาสูงภาคตะวันตกเนี่ยก็คือโซนตรงนี้นะคะ เป็นเทือกเขาหินใหม่นะคะ ที่เกิดจากการโก่งตัวของเปลือกโลกที่มีอายุน้อย เวลาที่เป็นเปลือกโลกที่มีอายุน้อยเนี่ย ก็มักจะเกิดเหตุการณ์ทางธรณี ทางธรณีภาคนะคะ ก็คือมักจะเกิด เอ่อ ภูเขาไฟ แล้วก็แผ่นดินไหวอยู่เสมอ ในรัฐที่เกิดเยอะก็คือรัฐ阿拉สกานั่นเองของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เทือกเขาที่สำคัญก็คือเทือกเขาร็อกกี้นะคะ เทือกเขาร็อกกี้ตรงนี้มีความสำคัญมาก เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลากหลายสายเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้มีเทือกเขาอะไรอีก มีเทือกเขา阿拉สกา เทือกเขาโคสนะคะ เทือกเขาแคสเคด เทือกเขาเซียราเนวาดา เป็นต้น และที่สำคัญเนี่ยก็ในโซนนี้ก็จะมีลักษณะภูมิประเทศที่โดดเด่น แล้วก็เรียกได้ว่าขึ้นชื่อในเรื่องของการท่องเที่ยว ก็คือแกรนด์แคนยอนนะคะ ที่เกิดจากการกัดเซาะของ แม่น้ำโคโลราโด อืม ก็จะเป็นแกรนด์แคนยอน ตรงนี้ก็คือแนวเทือกเขานะคะ และนี่ก็คือภูเขาไฟเซนต์เฮเลน ต่อมานะคะ เป็นเขตที่ราบภาคกลาง เขตที่ราบภาคกลางเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหกเขตด้วยกันนะคะ เขตแรกที่ราบลุ่มแมคเคนซี ที่ราบลุ่มแมคเคนซีตรงนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าอยู่ทางตอนเหนือของทวีปเลยนะคะ ใน ประเทศแคนาดา ซึ่งพอใกล้กับขั้วโลกเนี่ยก็จะมีลักษณะอากาศที่หนาวเย็น เวลาอากาศหนาวที่เวลาอากาศหนาวเย็นประชากรก็จะอาศัยอยู่น้อยนั่นเองนะคะ ต่อมาที่ราบแพรรี่แคนาดานะคะ โซนเนี้ยเป็นโซนที่เป็นแหล่งปลูกข้าวสาลีที่สำคัญของโลกนะคะ ต่อมาก็คือที่ราบลุ่มทะเลสาบเกตเลกนะคะ ที่ราบลุ่มทะเลสาบเกตเลกและที่ลุ่มน้ำเซนต์ลอเรนซ์ ก็คือโซนตรงนี้เป็นที่ราบลุ่มทะเลสาบที่มีความสำคัญมาก เป็นแหล่งน้ำจืดนะคะ ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดก็คือทะเลสาบซูพีเรียนะคะ ซึ่งตรงโซนทะเลสาบเนี้ยเขาเรียกว่าทะเลสาบทั้งห้าประกอบไปด้วย ทะเลสาบซูพีเรีย มิชิแกน ฮูรอน อีรี และออนแทรีโอ นะคะ แล้วก็แม่น้ำเซนแม่น้ำเซนต์ลอเรนตรงนี้จะเป็นแม่น้ำที่มีความที่ไหลออกสู่มหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ แล้วก็มีความสำคัญในด้านของการขนส่ง ต่อมาที่ราบลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปี มิสซูรีนะคะ แม่น้ำมิสซิสซิปปี แล้วก็มิสซูรีเป็นแม่น้ำมิสซูรีเนี่ยก็คือเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดนะคะในแองโกลในแองโกลอเมริกา แล้วก็แม่น้ำมิสซิสซิปปีก็คือมีความสำคัญในเรื่องของการเพาะปลูก เพราะเพราะว่าอยู่ในเขตที่ราบลุ่มด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือเขตที่ราบชายฝั่ง ที่ราบชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก แล้วก็มหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ ก็คือเขตที่ใกล้ๆกับทางตอนล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการปลูกพวกพืชที่คล้ายๆกับ เอ่อ ในเขตที่มีอากาศร้อน อย่างเช่นโกโก้ ยาสูบ ข้าวเจ้า เป็นต้น สุดท้ายก็คือเขตที่ราบบนที่สูง ที่ราบบนที่สูงก็จะอยู่ทางนี้นะคะ ถัดออกมาจากในเขตของเทือกเขา ตรงนี้เนี่ยเป็นเขตที่ เอ่อ ก็จะมีการเลี้ยง เลี้ยงแกะนะคะ เลี้ยง หรือว่าเลี้ยงโคเนื้อ แล้วก็มีการเพาะปลูกกันบ้าง จบในเขตของที่ราบนะคะ เขตต่อมาก็คือเขตหินเก่าแคนาดานะคะ เขตหินเก่าแคนาดาก็คือจะอยู่บริเวณรอบๆของอ่าวฮัดสันในประเทศแคนาดา มีอากาศหนาวเย็นนะคะ ประชากรอาศัยอยู่น้อย ประชากรอาศัยอยู่น้อย แล้วก็ต่อมาเขตภูเขาภาคตะวันออกนะคะ ภูเขาภาคตะวันออกที่สำคัญเนี่ยก็จะมีเทือกเขาแอปพาเลเชียนนะคะ เทือกเขาแอปพาเลเชียนตรงนี้มีแร่ที่สำคัญก็คือถ่านหิน ถ่านหินก็จะเป็นแร่ที่มีความสำคัญในเรื่องของ อืม อุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ตรงเทือกเขาเมซาบีก็จะมีพวกเหล็ก โซนนี้เนี่ยใกล้กับกลุ่มทะเลสาบด้วย จึงจึงเป็นโซนที่มีประชากรหนาแน่นนะ มีการเพาะปลูก มีการทำอุตสาหกรรมมากมาย มาที่สภาพอากาศนะคะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อสภาพภูมิอากาศเนี่ย อันดับแรกนะคะ ในเรื่องของที่ตั้ง ที่ตั้งเนี่ยของเขาก็จะอยู่ระหว่างเส้น Tropic of Cancer นะคะ ตรงนี้คือเส้น Tropic of Cancer ตรงนี้ ตรงนี้ เส้น Tropic of Cancer เนี่ย ถ้าถัดไปด้านล่างนะคะ เส้นที่ลากผ่านตรงที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอนในทวีปอเมริกาใต้ก็คือเส้นศูนย์สูตรใช่ไหมคะ ระหว่างเส้นเนี้ยแสดงว่าตรงนี้ก็คือเป็นเขตร้อนนั่นเอง เป็นเส้นที่แบ่งเขตภูมิอากาศ ต่อมาข้างบนมีเส้นอะไรอีก ทางตอนเหนือของทวีปก็จะมีเส้น Arctic Circle ก็เส้นเป็นเส้นประตรงนี้ Arctic Circle นะคะ เส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นที่บ่งบอกว่าระหว่างเส้น Tropic of Cancer ถึงเส้น Arctic Circle เป็นเส้นที่มีเขตภูมิอากาศอบอุ่นนั่นเองนะคะ อบอุ่นและหนาว โอเค อันนี้ในเรื่องของที่ตั้งนะคะ ที่ส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศ จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ของทวีปเลยก็จะอยู่ในเขตอบอุ่น ใช่ไหมคะ ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิประเทศส่งผลถึง เอ่อ ในเรื่องของอากาศไหม ส่งผลแน่นอนค่ะ เพราะว่าทางด้านตะวันตกก็มีเทือกเขาที่สูงใหญ่นะคะ ก็คืออย่างเช่นเทือกเขาร็อกกี้เนี่ยวางตัวตั้งแต่เหนือจรดใต้เลย ทำให้ขวางทิศทางลมที่มาจากมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ แล้วก็ด้าน ด้านหลังเทือกเขาเนี่ยก็จะเป็นภูมิประเทศที่เป็นทะเลทรายแห้งแล้งนะคะ เพราะว่ามีเทือกเขาบังความชื้นที่พัดมาจากภาคพื้นมหาสมุทรนั่นเอง กระแสน้ำ กระแสน้ำที่สำคัญก็จะเป็น เอ่อ กระแสน้ำตรงนี้นะคะ คือกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีม แล้วก็กระแสน้ำเย็นลาบราดอร์นะคะ ไหลมาอยู่ตรงที่ เอ่อ เกาะนิวฟันแลนด์ ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่มีการจับปลาได้เยอะ เป็นแหล่งของปลาชุก ชุกชุม ก็จะเรียกว่าแกรนด์แบงค์นะคะ ต่อมาทิศทางลมประจำนะคะ ลมประจำเนี่ยก็จะมี เอ่อ ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แล้วก็ลมทางด้านตะวันตกนะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยพัดผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกเข้าสู่ทวีปนะคะ นำความชื้นเข้าสู่ชายฝั่งทางด้านตะวันออก ส่วนบริเวณตอนเหนือของ จากปัจจัยในที่ทำให้ส่งผลในด้านของภูมิอากาศของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ภูมิอากาศของเขาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สิบสอง เขตด้วยกัน ก็จะมีทั้งป่าฝนเขตร้อนนะคะ ร้อนชื้นเขตทุ่งหญ้าเมืองร้อน แบบทะเลทราย ป่าฝนเขตร้อน แล้วก็ร้อนชื้นแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อนเนี่ยจะอยู่ทางโซนอเมริกากลาง แล้วก็หมู่เกาะเวสต์อินดีสนะคะ มีทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายอบอุ่นชื้น แล้วก็ภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตก ทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายก็คือจะเป็นทุ่งหญ้าสั้นๆ เรียกว่าสเตปนะคะ เอ่อ อบอุ่นชื้นก็จะมีอากาศที่อบอุ่น แล้วก็มีความชื้นก็มีฝนตกด้วยนะคะ ภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตรงนี้ก็จะมีอุณหภูมิที่อบอุ่นเหมือนกัน เป็นป่าสนผสมกับไม้ผลัดใบนะคะ แล้วก็มีมอสเป็นพืชที่คลุมผิวดิน อันนี้ภูมิอากาศเราก็จะพูดกันคร่าวๆนะคะ เมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เมดิเตอร์เรเนียน จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นโซนที่สามารถที่จะปลูก ต้นไม้หรือว่าผักผลไม้รสเปรี้ยวได้ ชื้นภาคพื้นทวีป แล้วก็กึ่งขั้วโลกหรือไทก้า ชื้นภาคพื้นทวีปก็คือ จะเป็นโซนของ อ่า บริเวณ บริเวณนี้นะคะ บริเวณแถบของทะเลสาบเกรทเลกเนี่ย กึ่งขั้วโลกหรือไทก้าก็คือทางตอนเหนือ ในส่วนใหญ่จะอยู่ในประเทศ แคนาดานั่นเองนะคะ ก็จะมี พวกต้นสนป่าสนขึ้นอย่างเดียว ถ้าเกิดเป็นถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นป่าผลัดใบผสมด้วยนะคะ นี่ลักษณะ ภาพไม่มาไม่ตรงกันเลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วนทุนด้า ทุนด้าเนี่ยก็คือเป็นทุ่งน้ำแข็ง เป็น มีแค่ น้ำแข็งอย่างเดียวก็คืออากาศหนาวนะคะ อากาศติด อากาศติดลบ ทุนด้าก็คือจะอยู่โซนนี้ทางตอนเหนือของแคนาดาแล้วก็ 阿拉สกา ทุ่งน้ำแข็งก็จะเป็นที่เกาะกรีนแลนด์นะคะ และที่สูงจะเป็นบริเวณเทือกเขาที่มีความสูงมากๆ ก็คือเทือกเขาร็อกกี้ แล้วก็พืชพันธุ์ธรรมชาติก็ขึ้นตามระดับความสูง ยิ่งสูงมากเท่าไหร่ก็คือหิมะก็จะปกคลุมทาง บนยอดเขา แม่น้ำที่สำคัญ แม่น้ำเนี่ยขาดไม่ได้เลย เพราะว่าที่ไหนที่มีแม่น้ำก็จะมีการเพาะปลูก มีประชากรอาศัยอยู่ ของทวีปนี้ก็จะมีแม่น้ำมิสซิสซิปปีในสหรัฐอเมริกานะคะ มีความสำคัญที่สุด เกิดจากเขตที่สูง แล้วก็แม่น้ำมิสซูรี แม่น้ำสายที่ยาวที่สุด เกิดจากเทือกเขาร็อกกี้นะคะ ไหลลงมารวมกัน แล้วก็ไหลลงสู่อ่าวเม็กซิโก ส่วนริโอแกรนก็เหมือนกันนะคะ ไหลลงที่อ่าวเม็กซิโก แม่น้ำโคโลราโดนะคะ จำได้ไหม แม่น้ำโคโลราโดเนี่ย โคโลราโดเป็นแม่น้ำที่ กัดเซาะ พื้นที่ ทำให้เกิดเป็นหน้าผาโกรกธารนะคะ ก็คือแกรนด์แคนยอนนั่นเอง แล้วก็มีการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วย ไหลลงสู่อ่าวเม็กอ่าวเม็กซิอ่าวแคลิฟอร์เนีย แล้วก็แม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์นะคะ แม่น้ำตรงนี้ เป็นแม่น้ำที่อยู่ในโซนของเอ่อพื้นที่ทางเศรษฐกิจที่ดี แล้วก็ เป็นแหล่งที่ขนส่งที่สำคัญ เป็นแนวเขต เป็นพรมเส้นเขตแดนทางธรรมชาติระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดาด้วยนะคะ กลุ่มทะเลสาบก็คือทะเลสาบตรงนี้ ชื่อว่าทะเลสาบเกตเลก ทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ ทรัพยากรทางธรรมชาติที่สำคัญของเขาในเรื่องของดินเนี่ย ดินเนี่ยตรงที่ราบเกรทเพลนตรงนี้ทางตอนกลางของสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดาจะเป็นดินที่ดีที่สามารถเพาะปลูกได้เป็นดินตะกอนนะคะ ป่าไม้ ป่าไม้ก็คือจะเป็นป่าสนที่สำคัญเพราะว่าเขาอยู่ในเขตอากาศที่ที่หนาว ดินป่าไม้ ทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีเยอะก็คือจะเป็นน้ำมันดิบนะคะ ถ้าเราเห็นจากแผนที่น้ำมันดิบก็จะมีเยอะในเอ่ออ่าวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา แล้วก็รัฐ阿拉สกาด้วยนะคะ อ่าลักษณะทางเศรษฐกิจนะคะ ลักษณะทางเศรษฐกิจ อืมเขาจะมีการทวีปอเมริกาเหนือนะคะ จะมีการปลูกเป็นแหล่งปลูกข้าวสาลีที่สำคัญของโลก นอกจากข้าวสาลียังมีอะไร มีฝ้ายนะคะ บริเวณของที่ราบลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะคะ มีการทำฟาร์มปศุสัตว์ขนาดใหญ่ มีข้าวโพดด้วยนะคะ ทางตอนใต้ของกลุ่มทะเลสาบเกรทเลก แล้วก็ทางด้าน เอ่อ บริเวณนี้นะคะ ทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ โคแพะแกะ มีปลูกผลไม้ด้วยในรัฐฟลอริดา แล้วก็กระจายตัวตามนี้ก็จะเป็นผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ ข้างบนก็จะเป็นการทำป่าไม้ในเขตอบอุ่น แล้วก็ป่าไม้เขตร้อน คลอง อันนี้คือคลองที่สำคัญก็คือคลองปานาปานามา ขุดเชื่อมระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกไปจนถึงมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ ช่วยร่นระยะเวลาในการเดินทางทำให้ไม่ต้องไปอ้อมในทวีปอเมริกาใต้ ลักษณะของประชากรก็จะมีกลุ่มของชนพื้นเมืองนะคะ ที่อาศัยอยู่ดั้งเดิมแล้วก็คือเป็นชาวอินเดียนกับชาวเอสกิโม ซึ่งชาวอินเดียนก็จะอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เม็กซิโก ชาวเอสกิโมก็จะอยู่ในรัฐ阿拉สกา กลุ่มเชื้อสายยุโรปนะคะ ชาวยุโรปเนี่ยตั้งแต่ที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเข้ามาค้นพบก็ได้มีการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน มาอาศัยมาประกอบอาชีพนะคะ ตั้งรกรากที่นี่ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเชื้อสายแอฟริกา เป็น เอ่อ เชื้อสายแอฟริกาเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าได้นำมาเป็นแรงงานนะคะ ตั้งแต่ในสมัยของการล่าอาณานิคมก็นำชาวแอฟริกามาเป็นแรงงานด้วย ก็เป็นอีกชนกลุ่มหนึ่งที่มีมากในสหรัฐสหรัฐอเมริกานะคะ อันนี้ก็คือประชากรกลุ่มอื่น อย่างเช่นเชื้อสายเอเชีย พอมาในระยะหลังเนี่ยก็ได้มีคนเอเชียก็ไปตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ เชื้อชาติผสมนะคะ ก็คือเมติโซ เมติโซก็คือเป็นชาวอินเดียผสมกับชาวผิวขาว ส่วนมูลาโตก็จะเป็นชาวผิวขาวผสมกับคนผิวสีนะคะ การกระจายตัวของประชากรเนี่ย ถ้าที่ไหนที่มีลักษณะทางเศรษฐกิจที่ดีก็เหมือนง่ายๆเหมือนประเทศไทยที่ที่ไหนมีงานทำมีชีวิตความเป็นทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็จะมีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นอย่างเช่นภาคกลางของไทยนะคะกรุงเทพมหานครอย่างนี้อันนี้ก็เหมือนกันตรงนี้เป็นกลุ่มประชากรอาศัยหนาแน่นก็คือ กลุ่มตรงทะเลสาบเกรทเลกแล้วก็บริเวณเทือกเขาทางใกล้ๆกับเทือกเขาแอปพาเลเชียนนะคะ ก็จะมีประชากรที่ค่อนข้างหนาแน่นและที่เหลือก็จะเป็นตามเมืองสำคัญต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ คือโซน ที่ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะทางตะวันออก ทางด้านตะวันออกของทวีป ทางสังคม ในกลุ่มแองโกลอเมริกาเนี่ยซึ่งสืบเชื้อสายมาจากชาวอังกฤษฝรั่งเศสก็ค่อนข้างจะมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่มีความเจริญกว่ากลุ่มลาตินอเมริกา ที่อยู่ทางอเมริกากลางและก็หมู่เกาะเวสต์อินดีสนะคะ ภาษาภาษาที่ใช้ในทวีปนี้ก็คือจะเป็นภาษากลุ่มอินโดยูโรเปียนซึ่งก็จะมีภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาราชการของแคนาดาแล้วก็สหรัฐอเมริกาสเปนก็จะในเม็กซิโกแล้วก็ประเทศในอเมริกากลางด้วยฝรั่งเศสเนี่ยมีบ้างในรัฐควิเบกของแคนาดาแล้วก็มีเฮตินะคะที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการ ลักษณะทางวัฒนธรรมศาสนานิกายโปรเตสแตนต์นะคะนิกายนี้เนี่ย ก็ ส่วนใหญ่จะนับถือใน สหรัฐ และแคนาดา นะคะส่วนคาทอลิกก็คือ จะเป็นประเทศที่ เคยเป็นเมืองขึ้นของสเปนนะคะก็จะนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนั่นเองทางเม็กซิโกลงมาถึงปานามา ในตะวันออกกลาง โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ จบในเรื่องของทวีปอเมริกาเหนืออย่างคร่าวๆและรวดเร็วหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนในการทบทวนบทเรียนในการศึกษาหาความรู้